กลุ่มมิตรผลตระหนักถึงความสำคัญของการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการศึกษา สร้างเด็กดีเด็กเก่งให้กับประเทศไทย จึงพัฒนานวัตกรรมในการศึกษา คลิกเกอร์สู่อิเล็กทรอนิกส์สำหรับการเรียนยุคใหม่ที่ทำให้ผู้เรียนรู้สึกสนุกสนาน สามารถนำมาบูรณาการกับวิชาต่างๆ ในการจัดเรียนการสอนของคุณครูอย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังได้รับการสนับสนุนจากพนักงานที่มีจิตอาสามาร่วมจัดทำแบบฝึกหัดที่สามารถร่วมใช้กับคลิกเกอร์สร้างผลการเปลี่ยนแปลงได้อย่างเป็นรูปธรรม จากการนำร่องใน สาม โรงเรียนที่ผ่านมา พบว่านักเรียนสนุกสนานกับการเรียนมากขึ้น เรียนรู้ได้เร็วขึ้น ผลคะแนนการสอบสูงขึ้น คุณครูสามารถประเมินนักเรียนได้เป็นรายบุคคล รู้จุดอ่อน รู้จุดแข็งของแต่ละคนได้อย่างรวดเร็ว และสามารถแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดมากขึ้น ทำให้ผู้ปกครองมั่นใจที่จะส่งบุตรหลานเข้ามาเรียน โรงเรียนมีจำนวนนักเรียนเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดด